เอ้ยมามามุมขวามามุมขวาทนายจิม
ตายบ้านตาย
ตายหนึ่ง
ไฟไฟ
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวนั้นเล็ก
ตายบ้านสับตายสัตว์
ตอนนี้ตายตอนนี้ตาย
บ้านสับตายเดินไอ้ควาย
รู้ยังครับรู้ยังครับผม
ตายสี่ตายสี่ ตาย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 
โอ้
ไปฮอปตีบ้านหนึ่งแล้ว เอามาบ้านหนึ่งแล้วเพื่อน
โอ้บ้านฟาร์มเป็นแสนเลย
ถึงบ้านหนึ่งเลย
ออกไม่ได้ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ตายสัตว์ ดูว่าหนึ่งไว้อย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสีย กูอยากรู้แค่กูโดนตรงไหนยิง ตายหนึ่งไอ้สัตว์ตายสาม
โอ้เราเหลือสี่บ้างแล้วพี่ปอ
ตายสี่โอ้ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวว่ะเยอะเกิน
เจอหมวกอยู่เพราะว่าเขียว
เจ้า ตายสองไอ้สัตว์
ตาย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  ตายจมน้ำตาย
ลงขึ้นบ้านเลยพี่กายเนี่ยบ้านเนี่ย
เย็ดแม่เจอชัยวิชาโอนี้ไปสัตว์ตายสองเลยแม่เย็ด
โอ้ยมันอยู่บนหลังคา เพื่อนยิงอยู่
เอาตายอีกหนึ่งเอาหัวแตกไอ้สัตว์ ตายสัตว์
เฮ้ยข้างหลังเรือสองหลังเรือสองหลังเรือสองไอ้มอน ไอ้มอนมันนอนดิสมอนไอ้เนี่ยเก็บดิสเลย
ตาย ไอ้สัตว์
แม่จะเก็บสไนกูดิส
ทนายอยู่ที่ผมนะพี่บอ
ปอห้องหลังปอหลังมึงจะแตกเอาอ่ะ
มันตายหนึ่งนะฉันได้ มันตายสองอีกแล้วเพื่อนฉันบอกเลยนะจุดๆนี้นะ
ตายแล้วพี่ตาย
มากินเล็กตายหนึ่งมากินเล็กตายหนึ่ง มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งตัวเปล่าหนึ่งตัวเปล่า
ไอ้เฮียมันจะยิงทำไมเล่า ตาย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 หมดไอ้สัส
วิ่ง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 
ตายตายหนึ่งตายตายหนึ่งเพื่อน
กูก็หลุด
ยัดดิยัดดิไปเลยไปเลยอย่าอยู่อุดกันอย่าอุดอย่าอยู่อย่าอย่าอย่าอุดกันไปดิ
โอ้พี่พี่ตรงนี้เต็มเลย ตรงกลางตรงกลาง
ไปอุดตายหนึ่งเพื่อน ตายหนึ่งได้อุดตายหนึ่งเพื่อน
แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอ เคยฝันโอ้ ฉันคนนี้ มีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้น